สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้นะคะแม่หมอจะมาอัปเดทความรู้สึกของเขา อัปเดทความรู้สึกของเขาในวันนี้นะคะ วันนี้ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรคะ นิ่งๆนะ เป็นสี่ดาบก็คือนิ่ง นิ่งมากเลยค่ะ นะ นิ่ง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  นิ่งมากนะคะ The Magician น่าจะยุ่งกับการงานนะคะ Six of Pentacles Knight of Swords นะคะ แล้วก็จะเป็น 5 ดาบนะ Five of Swords นิ่ง ยุ่งเกี่ยวกับการทำงาน แต่ Six of Pentacles ออกมาบอกว่าเขาเนี่ย ก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังต้องการคุณอยู่นะ แต่ก็เลือกที่จะตัดใจเงียบ ไม่ action อะไร ว้าว คุณ ไม่รู้จะบอกว่ายังไง ก็เลือกไพ่ให้เห็นเห็นเนี่ยนะ เขารักคุณนะคะ รักแบบ romantic love รักแบบชู้สาวเลยนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาในช่วงนี้เขารักคุณ แต่เขานิ่งเงียบนะ รักแต่นิ่งเงียบนะ แล้วก็จะเป็น The High Priestess อ๋อ ก็เป็นแบบแอบรักนะ หรือเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ เป็นความลับของกันและกัน คุณคือคนในความลับของเขานั่นเองนะ คุณคือเป็น strength ของเขา คุณคือพิชิตใจเขาได้แล้ว เขาเนี่ยรักคุณมากๆ รักมากที่สุด แต่ก็สถานการณ์ก็คือนิ่งเงียบนั่นเอง เนี่ยค่ะ เขาเป็นคนที่นิ่งๆ แอบรักคุณอยู่เงียบๆ นิ่งๆ ไม่บอกความรู้สึกนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็คือนั่นแหละ ก็ส่องคุณทางโซเชียล The Death ออกมานะคะ คือเงียบมาก ไม่บอกความรู้สึก ถามว่าเขาอัปเดตความรู้สึกของเขาช่วงนี้นะคะความรู้สึกของเขาเนี่ย คือเหมือนกับว่าสถานการณ์เนี่ยเงียบ หรือไม่บอกความรู้สึกนะคะ เขาแอบรักคุณ เขารักคุณอยู่ เขายังรักคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณ ก็จะยกตัวอย่างมา 3 สถานการณ์นะคะ แอบรักแอบชอบก็คือส่องคุณทางโซเชียลเอาเงียบๆ ไม่กล้าบอก ไม่กล้ากดไลค์ ไม่กล้ากดใจ ไม่กล้าคอมเมนต์อะไรทั้งนั้นก็ส่องดูคุณไป หลงรักคุณ แอบมองคุณ แอบชอบคุณ ถ้าเจอกันตัวเป็นๆนะคะ ก็แอบมอง แอบชอบเวลาคุณเผลออย่างเงี้ยชอบคุณรักคุณอยากที่จะเข้าใกล้ อยากที่จะเข้าหาแต่ก็ไม่รู้จะเข้าหายังไงก็เลยเลือกที่จะเงียบนั่นเองนะคะ ถ้าเป็น รักออนไลน์เดทออนไลน์ก็นั่นแหละส่องโซเชียลคุณฉ่ำเลยค่ะนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดิวกันแล้วนะคะ สถานการณ์ตอนนี้คือเงียบหรือไม่บอกความรู้สึกหรือชัดเจนไม่ได้คุณกับเขาเป็นคนในความลับของกันและกัน รักกันรู้กันแค่สองคน ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ตอนนี้ต่างคนต่างเงียบใส่กัน นะคะ ก็เหมือนก็ประมาณว่าก็พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ ชัดเจนไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะเงียบแต่เขา รักคุณ ยังรักคุณอยู่รักคุณมากๆ และยิ่งเงียบ เขาก็แทบเป็นแทบตายเลย เขารักคุณมากๆจริงๆนะ แต่เขาไม่บอกคุณไงคุณก็แบบโอ้ยจะไปรักได้ยังไงนิ่งขนาดนั้นเงียบขนาดนั้น ถ้าเกิดได้คุยกันก็ไม่ได้บอกความรู้สึกอะไรเลย คุยแบบเฉยมากอะนะคะ แต่ความรู้สึกของเขา เขารักคุณค่ะ นะสำหรับผู้ที่ move on กันมาแล้วเนี่ยโอ้โหแทบใจจะขาดเลยคิดถึงคุณคิดถึงคุณหนักมากเลยนะคะ และมีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกนะ สำหรับ ความรู้สึกของเขานะคะ มีอะไรอีกจ๊ะเนี่ยเขาเศร้ามากๆ เขาอยากมีคุณ รอคอย รอคอยแบบนิ่งๆเงียบๆอยากมีคุณนะคะเขาอยากมีคุณเป็นครอบเป็นครัวเลยนะคะ อยากที่จะมี สร้างอนาคตสร้างครอบครัวด้วยกันไปด้วยกันเดินไปด้วยกันเช้าตื่นขึ้นมากินข้าวด้วยกันนอนก็คือนอนกอดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากมีคุณในโมเมนต์นั้น แต่สถานการณ์เนี่ยคือนิ่งเงียบมากๆ แต่เขาก็ฝันถึงคุณนะมีแผนนะ อยากที่จะได้รักกันกับคุณ ถึงแม้ว่าสถานะอะก็ยังแบบชัดเจนไม่ได้ เป็นคนในความลับหรือ มีความแตกต่างกันอยู่ห่างไกลก็นะคะ เขาก็อยากที่จะได้รักคุณ อยากจะบอกความรู้สึกเขาคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ แต่เป็น The Emperor คิดถึงแต่เงียบนั่นเองนะ อยาก คุยแต่ไม่รู้จะคุยยังไง ก็คุยเป็นเรื่องธุระปะปังไปอะไรอย่างนี้นะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ นะสถานการณ์จะเป็นอย่างไร นะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยไม่กล้าบอกความรู้สึกเนี่ย แล้วสถานการณ์จะเป็นอย่างไรล่ะคะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไร อย่างไร จังใสเนาะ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  กลับมาดีกันใหม่นะ Past life relationship หรือเป็นคนใน เป็นคนรักจากอดีตชาติอะมาเจอกันนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะยัง ชัดเจนไม่ได้แต่ยังไง ถ้าคุณเงียบกันอยู่ก็คือก็จะได้กลับมาดีลกันเหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิม เพราะว่ารักกัน คุณรักเขาเขารักคุณ นะ ก็ stay optimistic about your love life นะคะ ก็จะเป็นประมาณว่า ให้คุณรอคอยเขาได้นะคะ คือประมาณว่า ให้คุณเชื่อมั่น เชื่อมั่นในความรักในครั้งนี้ ให้คุณเชื่อมั่นได้เลย ให้คุณแบบมั่นใจได้เลยว่าเขารักคุณแล้วก็รอคอยเขาได้เลยนะคะ เขารักคุณจริง ๆ นะคะ นะคะ Heart to Heart Conversation นะ ก็ประมาณนี้แหละ เป็นคนคู่รักทางจิตวิญญาณ คุยกันด้วยจิต รักกันด้วยจิต ถึงแม้ว่าปากจะคุยกันเรื่องงานเรื่องนั้นเนี่ย แต่จิตวิญญาณของกันและกัน รักกันมาก ๆ นั่นเองอะนะคะ Finance and Courage นะคะ Chris นะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นกัลยาณมิตรให้เขา เขาเป็นกัลยาณมิตรให้คุณ ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ไปก่อน ว้าว คุณจะได้พบกัน คุณจะได้เจอกัน คุณจะได้เดินทางไปแบบคล้ายๆกับว่า ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ยังฮันนีมูนไม่ได้ก็อาจจะได้ไปเจอกันนัดทานคงทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่อะนะคะ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไร มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากข้อความมาบอกอะไรคุณจ๊ะ เขามีข้อความรักฝากมาบอกคุณนะ เข้าใจเราหน่อยนะเธอ ไม่ว่าตัวฉันจะอยู่แห่งหนใด ใจฉันก็อยู่กับเธอเสมอนะ แต่ว่าเข้าใจฉันหน่อยนะเธอ ฉันเป็นคนแบบนี้นะจ๊ะ นะ ไม่เคยลืมเธอแม้กายห่างไกล เป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ หรือเป็นรักต่างวัยต่างเชื้อชาติศาสนาห่างไกลกันได้อยู่ต่างประเทศต่างแดนนะ คิดถึงข้อความของเธอจ้า ก็จบไปค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ